สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์ M6 ในเขตตำบลปรุใหญ่ อำเภอเมืองนครราชสีมา คลิปนี้จะพาชมบรรยากาศการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์บนถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ซึ่งเป็น EP ที่ 9 ในเส้นทางชลบุรีกรุงเทพ101นะครับ ใกล้ถึงถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดมอเตอร์เวย์ M6 ช่วงบางปะอินนครราชสีมา มาถึงถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ทางหลวงหมายเลข 204 ข้ามคลองลำตะคอง บนทางคู่ขนานจะเป็นรถที่มาจากกรุงเทพ ส่วนใหญ่ในช่องทางหลักจะเป็นรถที่มาจากภาคตะวันออกนะครับ ขอแวะปตท.เลี่ยงเมืองโคราชแป๊บหนึ่งนะครับ ออกจากปั๊มเดินทางกันต่อนะครับ ข้างหน้าเป็นจุดที่รถที่มาจากกรุงเทพและภาคตะวันออกมารวมกัน แต่ถนนจะถูกบีบให้เหลือแค่2เลน ดังนั้นรถก็จะติดอย่างที่เห็นนะครับ ผ่านหน้าไทยวัสดุนครราชสีมา วันที่ถ่ายทำคลิปนี้ตรงกับวันที่ 13 เมษายนนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็เดินทางกลับกันตั้งแต่วันที่ 10 11 12 กันแล้วนะครับ แต่วันที่ 13 ก็ยังมีรถค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ยังไหลได้เรื่อยๆนะครับ บ้านตะคองเก่า ตำบลปลุใหญ่ อำเภอเมืองนครราชสีมา ข้ามคลองลำตะคองเก่า เข้าเขตตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอเมืองนครราชสีมา ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 204 หรือทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมาด้านตะวันตก หรือนิยมเรียกในชื่อถนนบายพาส เป็นเส้นทางคมนาคมสำหรับเลี่ยงการใช้เส้นทางหลัก คือถนนมิตรภาพในตัวเมืองนครราชสีมา มีระยะทางประมาณ 18 กิโลเมตร เดิมเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 ครับเมื่อก่อนทางหลวง 204 จะเป็นทางหลวงหมายเลข 2 จะมีชื่อว่าถนนมิตรภาพเลี่ยงเมือง ส่วนปีที่ก่อสร้างถนนต้องขออภัยที่หาข้อมูลไม่ได้จริงๆ แต่จากการที่ผมได้เคยนั่งรถโดยสารผ่านนครราชสีมาเพื่อไปกรุงเทพในปีพ.ศ. 2538 ช่วงผ่านแยกไปปักธงชัย เห็นกำลังมีการก่อสร้างสะพานข้ามถนนมิตรภาพอยู่ ก็เลยคาดว่า ถนนเลี่ยงเมืองน่าจะมีการก่อสร้างในช่วงนั้นนะครับ ประมาณปี 2537-38 นะครับ ช่วงหน้าปั๊มบางจากบายพาสโคราช หรือปั๊มเอสโซเก่า ผ่านปั๊มพีทีบายพาสโคราช ผ่านอ.กุ้งเผาโคราช ทางขวาคือศาลปกครองนครราชสีมา ผ่านศูนย์บริการซูซูกิบายพาสโคราช ครับเชื่อว่าหลายๆคนคงได้ดูข่าว ที่ซูซูกิจะปิดโรงงานประกอบรถยนต์ในประเทศไทย ภายในปี 2568 แต่ก็ยังจะจำหน่ายรถยนต์ในไทยต่อไปเหมือนเดิมเพียงแต่ จะเปลี่ยนจากผลิตในประเทศ เป็นนำเข้าจากต่างประเทศแทน ซึ่งเชื่อว่าโชว์รูมและศูนย์บริการตามเมืองใหญ่ๆก็น่าจะยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถนนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ปัจจุบันเป็นถนนลาดยางนะครับ แต่เริ่มแรกเดิมทีเลยที่มีการก่อสร้างจะเป็นถนนคอนกรีต และก็มีการลาดยางทับในภายหลัง ดังนั้นใต้ผิวลาดยางนี้ก็คือเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ ผ่านศูนย์บริการรถบรรทุกวอลโว่และยูดีเข้าเขตตำบลจอหอ อำเภอเมืองนครราชสีมา บ้านหนองจอก ตำบลจอหอ อำเภอเมืองนครราชสีมา ช่วงนี้ถนนขยายเป็น3เลนแล้วนะครับ รถก็จะเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นนะครับ ผ่านโชว์รูมอิซูซุสาขาจอหอ ผ่านโตโยต้าโคราชสาขาบายพาส ฉีกออกซ้ายเข้าตัวเมืองโคราชและไปจังหวัดชัยภูมิ แยกต่างระดับสำนักงานขนส่งจอหอ บึงทับช้าง ถนนเลี่ยงเมืองข้ามทางหลวงหมายเลข205 ผ่านร้านอาหารลานภักดี บ้านหนองกระดังงา ตำบลจอหอ อำเภอเมือง นครราชสีมา ถนนเลี่ยงเมืองลอดใต้ถนนมิตรภาพฝั่งขาออก ถนนมิตรภาพและถนนเลี่ยงเมืองก็มาบรรจบกันเป็นอันสิ้นสุดทางหลวง 204 ต่อไปก็เป็นถนนมิตรภาพ มุ่งหน้าจังหวัดขอนแก่นต่อไป ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ